จัดสีเทาดำมาให้ใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ใครตามหารีโวสีนี้อยู่รีบดูคลิปนี้เลยครับ แม็กเดิมๆสภาพสวยๆเลยนะครับ โครงสร้างบอกเลยว่าไม่มีตัดต่อไม่มีตัดว่ามาแน่นอนนะครับ liner ได้เป็นของโตโยต้าจากศูนย์เลยนะครับมาดูด้านท้ายนะ สวยงามมากๆ ไม่มีริ้วรอยเลย สภาพภายในสวยๆเลยนะครับ คันนี้รถเข้าใหม่ใครตามหา10ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาอยู่ดูคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้กับผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีกระบะ10ประตูยกสูงเดิมๆจากโรงงานเลยแล้วได้สีสวยด้วยนะครับ คันนี้ เป็นสีเทาดำนะครับรถสวยมากนะ ถ้าเรามองดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าเฉดสีเขาสวยมาก และมีความเป็นมุกระยิบระยับแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาดีด้วยนะ10ประตูยกสูงนะครับคันนี้ราคาเพียงแค่ 499,000 บาท สดได้นะครับไฟแนนซ์ไม่ต้องกังวลเลย จัดได้ทั่วประเทศเลยนะครับผม ก็ไปดูคลิปนี้ด้วยกันนะ ผมฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยนะครับ ผมมีมาอัปเดตสม่ำเสมอเลยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ รวมถึงสามารถกดแชร์คลิปนี้นะครับ ให้คนที่คุณรักนะครับ ได้รถสวยคันนี้ไปด้วยกันได้เลยนะครับคันนี้ผมจะพาไปรีวิวเลย แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้รถเข้าใหม่นะครับ ยังไม่เก็บงานยังไม่ปรับสภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีฝุ่นมีริ้วรอยบ้างอย่าเพิ่งว่ากันนะครับ เก็บงานเสร็จรับรองเลยว่าสวยกริบแน่นอนนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะโฉมนี้นะครับเขาเรียกว่าโฉมหน้าหล่อนะโฉมหน้าล็อกโคนะ กระจังหน้าของเขานะครับ จะเป็นแบบโครเมียม แต่ว่าบริเวณหนวดของเขาด้านบนเนี้ยนะครับ จะเป็นสีดำ piano black นะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำบอกเลยว่าทำให้รถคันนี้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโคมไฟหน้าสวยใสเลยนะ ไฟนะครับค่อนข้างส่องสว่างได้อย่างชัดเจนมากนะคันนี้ลูกค้านะครับเขาไปเปลี่ยนหลอดมาแล้วนะข้างในนะครับ ให้เป็นหลอด LED นะครับนี่ ส่วนไฟตัดหมอกคู่หน้า ให้มาครบถ้วนแล้วนะครับ สวยงามเลยนะ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของโฉมนี้ก็คือว่าบริเวณโคมไฟเนี่ยเขาจะมี ปั๊มลึกนะครับคำว่าไฮลักอยู่นะครับ สวยนะ ดีไซน์สวยไม่พอนะครับโตโยต้าขับขี่ดีนะครับคันนี้ผมมองว่าเรื่องที่ดีมากๆของโตโยต้ารุ่นนี้เลยคือว่าเครื่องยนต์และเกียร์ของเขานะครับทนทานมากๆนะทนทานมากๆใช้งานไปนะครับ ผมขอแค่ดูแลเล็กๆน้อยๆนะ เช่นน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนพวกกรองแอร์บ้างนะ เปลี่ยนเรื่องของน้ำหล่อเย็นบ้างแค่นี้ผมบอกเลยว่ารถคันหนึ่งนะ ใช้ไปได้ยาวๆเลยนะครับแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยมากนะครับ นี่เห็นไหม โลโก้โตโยต้าอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ ล้อ ตัวน็อต สภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็โช้คอัพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับ บันไดข้างติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับแต่มองข้างล่างเนี่ยจะเป็นแบบว่าโครเมียมนะ เล่นเงาสวยมากนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ มือจับนะครับ ประตูทั้ง4บานนะครับ จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะ ข้างในนี่โอ้โหสวยนะ นี่รถเข้าใหม่นะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ พอดีว่าเดี๋ยวถอดหัวเกียร์นะครับ ไปทำอยู่นะครับ อันนี้รถเข้าใหม่เนาะ เห็นว่านะครับ ตรงไหนที่มีตำหนิจะเห็นเลยนะครับ อย่างอันนี้มีหัวเกียร์มันไม่สวยนะเดี๋ยวถอดไปทำให้อยู่นะครับ แล้วก็ อื่นๆผมมองว่าสภาพสมบูรณ์นะเบาะก็สภาพสมบูรณ์นะครับเนี่ยเห็นไหมพวกเส้นด้ายเนี่ยไม่มี ปีกฉีกขาดนะครับผม เบาะเดี๋ยวซักให้อีกนะแล้วก็เดี๋ยวเห็นไหมข้างหน้า คอนโซลนะครับตกแต่งสวยงามแอร์ออกเย็นทุกช่องนะช่อง cooler box นี่ครับเก็บเครื่องดื่มเย็นได้เลยนะใครชอบเดินทางไกลๆ นะครับแล้วแบบว่าอยากได้เครื่องดื่มเย็นนะครับจิบระหว่างทางนี่เลย สามารถแช่ได้เลยตรงนี้นะมันจะมีช่องให้ความเย็นออกมาตรงนี้อยู่เปิดปิดได้นะเปิดปิดได้นะครับ ที่วางแก้วมีให้นะครับผมช่องเก็บเอกสาร ค่อนข้างใหญ่เลยนะนี่เห็นไหม เก็บได้เยอะมากๆนะครับเนี่ยเห็นไหมลึกนะ โอเค นี่เห็นไหมด้านล่างนะครับเขาจะทำเป็นซอฟต์มาให้นะครับเวลาจับเปิดปิดจะได้มีความรู้สึกนุ่มๆหน่อยเนาะหรือว่าเวลาเราวางแขนนะครับก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับ ส่วนมือจับเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะคันนี้ลูกค้าเขามาแต่งลำโพงมาเพิ่มนะครับด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังนะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงเนาะ โครงสร้างไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ รถทุกคันนะครับเราคัดโครงสร้างมาให้หมดเลยนะครับ โครงสร้างระดับเกรดเอเท่านั้นนะ พามาชมกันหน่อย ใครที่ชอบแบบว่าความบันเทิงนะก็อาจจะชอบคันนี้นะ แต่ผมต้องพูดตามตรงนะว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคือคันนี้นะครับด้วยความที่ลูกค้าเขามาติดลำโพงเพิ่มนะทำให้พื้นที่เบาะนะครับมันขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยนะครับ ทำให้พื้นที่เบาะขยับขึ้นมาแต่ว่านั่งได้อยู่นะนั่งสบายอยู่นะครับด้านหลังตรงนี้มันจะมีตัวเนี่ยเห็นไหมมีลำโพงอยู่ข้างหลังนะ ก็ ไปลองใช้งานได้นะครับนี่ดูตรงนี้ดีกว่า ข้างในนะครับจะมีลำโพงอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะเขาจะพับลงมาได้เป็นที่วางแก้ววางขวดน้ำได้เลยนะครับสบายๆนะที่แขวนของด้านหลังมีมาให้แขวนเสื้อผ้า เราไปประชุมนะครับรีบไปแล้วจากบ้านนะไม่อยากกลัวมันยับนะครับแขวนไว้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหม ข้างหลังก็สภาพค่อนข้างสวยนะดูโครงสร้างหน่อยดีกว่า กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับเอาเลยนะ อยากให้มาทดลองขับนะครับมาลองขับกันดูก่อนนะจะบอกว่าสามารถพาช่างมาด้วยก็ได้นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะ เนี่ยตัวนะครับ แซี เดิมๆหมดนะครับไม่มีไปตัดเว้ามานะครับไม่มีตัดต่อโครงสร้างมาแน่นอนนะครับ เพราะทุกวันนี้นะครับเวลาทำไฟแนนซ์เนี่ยธนาคารเขาตรวจกันเข้มข้นมากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ารถมันไม่เดิมนะครับไปตัดต่อมาไปดัดแปลงมานะครับไปชนมานะ ธนาคารเวลาเขายึดไปแล้วเนี่ยนะครับเขาขายไม่ได้นะครับเขาก็จะเข้มงวดในการตรวจรถมากนะแต่ว่าเดิมทีอ่ะ ธนาคารไม่เข้มงวดเราก็ตรวจให้อยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหม โคมไฟท้ายสวยใสไม่มีริ้วรอยไม่เหลือไม่แตกนะครับผมคิ้วด้านหลังนะครับเป็นโครเมียมจับเปิดออกมาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ liner เขาได้เป็น liner ของโตโยต้าจากศูนย์เลยนะ ดูหน่อยดีกว่านี่ ไม่เคยบรรทุกหนักแน่นอนนะครับผมพาดูนะนี่สังเกตได้อันนี้คราบฝุ่นเนาะเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเอาออกให้เลย จะสังเกตเลยว่าขอบกระบะนะครับ เห็นไหม ขอบกระบะเนี่ยจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยบุบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราขนของเนี่ย เวลาเอาของเข้าของออกอ่ะมันจะมีการตกร่องพอมันตกร่องปุ๊บเนี่ยมันจะกระแทกนะครับ แล้วมันจะเป็นริ้วรอยเป็นรอยบุบอะไรพวกนี้นะแต่คันนี้เห็นไหมสวยใสเลยนะครับ รถไม่เคยขนหนักแน่นอนนะคือรถมีริ้วรอยเรื่องปกติแต่ถ้ารถขนหนักอ่ะยังไงมันยุบแน่เพราะว่ามันขนทุกวันนะครับ แต่คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ นี่ คันนี้เพิ่งหลุดจองมานะจริงๆลูกค้า pre-order มาแต่ว่า ลูกค้าเขารีบใช้รถนะครับ ก็เลยหลุดจองมา พามาดูนะครับในฝั่งของคนขับกันหน่อยดีกว่านะครับ พามาต่อนะครับบริเวณของคนขับกันหน่อยดีกว่านะพวงมาลัย สภาพสวยนะครับหุ้มหนังมาอย่างดีเลยแล้วก็นี่เห็นไหมเส้นด้ายไม่มีปริฉีกขาดนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะสามารถควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงได้นะครับรวมถึง รับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยสบายๆนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลชัดเจนนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลนะแล้วก็คันนี้วิ่งมาที่ 112,000 โลนะครับผม รถปี 2019.20 เนาะก็ ตีซะว่า 5-6 ปีนะครับ 5-6 ปีวิ่งมา 101,000 ก็ปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 โลนะก็ถือว่าน้อยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ถึง 20,000 โลแสดงว่าใช้วันหนึ่งแค่ 30-40 กิโลเองนะ 30-40 กิโลก็ขับไปทำงานไปกลับอะไรประมาณนั้นนะไปส่งลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำงานแล้วก็ขับรถกลับอะไรเงี้ยนะ ใช้น้อยนะถือว่าใช้น้อยนะครับ ส่วนนะครับตรงกลางนะแต่ยังไม่ได้เป็นจอกลางมานะเพราะว่าคันนี้เป็นตัว E นะครับเป็นตัว E นะถ้าเป็นจอกลางจะเป็นตัว E พัดนะแต่ว่าสามารถจะปรับไป เปลี่ยนจอกลางเพิ่มได้นะครับแต่ว่าถามว่าไม่เปลี่ยนใช้งานได้ไหมใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกก็ได้เชื่อมต่อมือถือเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับจากฟังเพลงผ่านมือถือผ่าน YouTube ในมือถือได้เลยสบายๆนะครับ ก็ <coughs> เป็นออปชั่นที่บางคนไม่ได้ใช้แต่ถ้าเกิดใครจะใช้นะครับ อยากได้จอกลางมาเอาไว้แบบว่าดูหนังฟังเพลงเพลินๆก็สามารถไปเปลี่ยนเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟแสดงสถานะของแอร์แบ็กนะติดอยู่ปกตินี่เลยเห็นไหม on นะครับ ก็ทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ผมคิดว่านะตัว Revo โฉมเนี่ยเป็นโฉมที่ขายดีมากๆเพราะว่า มันสวยแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะโฉมเนี้ยมาทีไรก็หมดนะรอบที่แล้วมาพร้อมกันประมาณ12คันแล้วก็เติมมาระหว่างนั้นอีกประมาณ 5-6 คันนะ หมดแล้วโฉมเนี้ยตอนนี้เหลือ2คันเหลือคันนี้1คันนะครับสีเทาดำแล้วก็เหลืออีก1คันที่จอดอยู่ก่อนหน้านั้นก็คือสีเทานะครับ ก็ถ้าเกิดชอบโฉมนี้นะครับบอกเลยว่า เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับในตลาดมือสองเนาะก็ใครตามหาอยู่นะครับ มาลองขับได้นะ เบาะนะครับนี่เห็นไหม สภาพค่อนข้างตึงๆนะครับ ไม่มีแบบว่าไปย่นจนเสียรูปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้คนเดียวเป็นหลักเลยนะคนนี้น่าจะมีคนนั่งบ้างแต่ว่าไม่บ่อยนะครับ แอร์นะครับจะได้เป็นแบบ manual เนาะปรับตั้งง่ายๆนะครับปรับตั้งง่ายๆเนาะส่วนตรงนี้นะครับแผงควบคุมในเรื่องของ เครื่องเสียงที่ลูกค้าเข้าไปทำมานะครับ ส่วนตรงนี้นะหัวเกียร์อย่างที่บอกไปนะว่าเดี๋ยวไปเก็บงานให้นะครับเดี๋ยวจัดการให้ รับรองว่าวันรับรถนะสวยกริบๆแน่นอนนะครับนี่ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับนี่มีเก วัดมาให้นะครับ ใครดูไม่เป็นก็ไปลองดูได้นะครับว่ามันดูเรื่องอะไรเนาะแต่ว่าก็ เป็นอุปกรณ์ ที่ลูกค้าเดิมเขาไปทำมาเพิ่มให้นะครับแต่ว่าไม่มีผลกับการใช้งานรถนะอันนี้เป็นแบบแค่เกวัดเฉยๆนะครับ ระบบไฟนะครับ ปลดทุกอย่างเนาะอันนี้ช่องเก็บแว่นกันแดดนะครับ นี้กระจกมองข้าง ฝ้าเพดานสะอาดนะครับไม่มีรอยขีดเขียนอะไรนะครับ ก็สภาพค่อนข้างสวยเลยแหละนะ เจ้าของก็ดูแลรถคันนี้มาดีพอสมควรนะ ใครตามหากระบะ4ประตูนะครับอยากได้สีเทาดำสวยๆนะครับแล้วก็ รถไมล์ไม่ได้เยอะนะไมล์ 110,000 นะครับกับรถประมาณ 5-6 ปีนะเฉลี่ยใช้วันละแค่ 30-40 โลเองสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับใครตามหาอยู่นะมาดูได้มาลองขับได้นะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องหน่อยดีกว่านะครับว่าคันนี้สวยแค่ไหนครับ ต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องนะครับเริ่มที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะเห็นไหม ตัวเม็ดสปอตเม็ดอาร์นะครับอยู่กันแบบสมบูรณ์นะแผ่นเหล็กไม่มีบิดเบี้ยวนะครับสติ๊กเกอร์อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของซีลนะครับเห็นไหม กริบๆนะครับบอกเลยว่าสวย รถ โครงสร้างเราคัดมาให้หมดแล้วนะ สวยสมบูรณ์นะในส่วนของตัวฉนวนมีคราบเล็กน้อยนะครับตามการใช้งาน เนี่ย ส่วนบริเวณห้องเครื่องนะครับ โครงสร้างต่างๆนะนี่ให้ดูกันหน่อย ตรงไหนที่ดูไม่ชัดดูไม่ทันนะครับสามารถกดชะลอคลิปได้นะครับ ตัวเพจนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้ามาติดเพิ่มมาเนาะ เป็นตัววัดนะครับที่เขาใช้ในเกจข้างใน ฝาเครื่องอยู่ครบหมดนะครับเครื่องไม่มี ตัวน้ำมันนะครับไหลเยิ้มเลยสภาพสมบูรณ์นะครับ มาทดลองขับได้นะครับพาช่างมาดูด้วยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกพาช่างมานะผมมีบริการตรวจรถให้นะครับจากบริษัทกลางนะครับว่าจะเป็น One Two Selection นะครับจากวันดูคาคู Selection จากญี่ปุ่นหรือว่า เลมอนเนตนะครับทุกบริษัทนะไม่เข้าข้างเต็นท์แน่นอนนะครับ สี่ประตูคันนี้โดนใจใครบ้างไหมนะครับผมมาพร้อมสีเทาดำสวยๆเลยครับกับโฉมที่เป็นหน้าหล่อแบบนี้ราคาดีๆนะครับ 499,000 บาทนะครับจะบอกว่ามีอยู่แค่คันเดียวนะแล้วโฉมเนี้ยตอนนี้หายากเลยด้วยนะครับใครที่สนใจอยู่เคยชื่นชอบอยู่นะครับวันนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะครับทดลองขับได้ฟรียินดีบริการนะครับอยากจะมาหาผมสามารถโทรได้เลย 094 885 0526 นะครับเบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์นะครับหรือว่าจะโทรหาผมได้เลย 24 ชั่วโมงถ้าไม่หลับผมรับสายแน่นอนนะครับ และก่อนจากไปวันนี้นะผมฝากกดติดตามเอาไว้นะครับวันพรุ่งนี้ผมจะเอาคันไหนมานำเสนออีกนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคันนี้รีบโทรผมเลยครับสวัสดีครับ